ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็เรียกได้ว่าสั่งถอนทันทีหลังจากไทยเรารุกเต็มขั้นบุกยึด ยี่สิบ จุดแนวรบตั้งแต่เขาพระวิหารครับจนไปถึงพื้นที่ช่องบกซึ่งก็ทำเอาฐานเขมรแตกเป็นเสี่ยงและรายงานล่าสุดกองทัพเรือของไทยเราเองครับก็มีการไล่ตะเพิดฐานที่มั่นเขมรที่อยู่บริเวณบ้านชำรากถอยร่นแตกกระบวนกลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับงานนี้ทำเอาฮุนเซนกระอักได้เลยเพราะกลายเป็นว่าทหารไม่อยากรบทหารไม่ทำตามและยอมแพ้ไทยเราทันทีโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่เมื่อคืนนี้เนี่ยทางกองทัพภาคที่สองก็มาแถลงอย่างเป็นทางการว่ามีโดรนของเขมรนั้นบุกล้ำมาห้าสิบกว่าลำซึ่งทางฝั่งเราเองครับก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเยี่ยมฐานทหารบริเวณภูมะเขือและก็พรานยาวเพื่อที่จะดูแลความพร้อมของกำลังพลและก็กำชับมาตรการเสริมในการป้องกันภัยคุกคามก็คือกางตาข่ายป้องกันจากโดรนมากขึ้นที่เหมือนตอนนี้กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือข่าวกรองและก็โจมตีในหลายพื้นที่ยังรวมถึงเสริมกำลังลาดตระเวนทางอากาศเพื่อเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหวจากเขมรได้ทันท่วงทีรวมถึงจัดหน่วยสังเกตการบนพื้นที่สูงครับที่สามารถตรวจสอบความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นก็เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของฐานไทยเราครับกับบริเวณพื้นที่ภูมะเขือที่เราสามารถยึดได้ถึงแม้ว่าเราจะยึดภูมะเขือได้เนี่ยแต่ว่าในช่องเขาตรงนั้นเนี่ยที่มันกั้นระหว่างปราสาทเขาพระวิหารกับภูมะเขือมันก็ยังมีฐานของเขมรที่ยังตึงกำลังไว้แน่นอยู่แต่ว่าในส่วนของภูมะเขือนั้นเราสามารถยึดได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีเพียงแค่นั้นนะครับยังมีรายงานล่าสุดที่ผมเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยเราอิ่มใจกันแน่นอนเพราะตอนนี้ในตลอดแนวชายแดนครับประมาณห้าสิบกิโลกลายเป็นว่าทหารเขมรนั้นเริ่มถอยทิ้งฐานที่มั่นหลายต่อหลายจุดเลยแล้วฐานไทยเราก็ใช้โอกาสนี้ครับเข้าควบคุมพื้นที่ได้มากกว่า ยี่สิบ จุดพื้นที่โอ้โหเยอะมากนะครับแล้วการที่เราควบคุมได้แบบนี้เนี่ยมันสร้างความได้เปรียบชัดเจนเลยซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่ายังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของเรานอกจากประเด็นเรื่องของการเปิดปิดด่านอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับก็เป็นเรื่องของกองทัพภาคที่สองที่ยังคงระอุอย่างต่อเนื่องมีรายงานออกมาว่าฐานกัมพูชานั้นเริ่มที่จะทิ้งฐานที่มั่นตามแนวชายแดนหลายต่อหลายจุดซึ่งก็เป็นรายงานจากผู้สื่อข่าวสายอาวุโสของทหารไทยเราเองนะครับออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ที่มั่นของกัมพูชาเองก็เริ่มว่างมากขึ้นฝั่งที่อยู่ติดกับไทยครับอยู่ดีๆเขาก็ถอยไปเองเลยนะไม่ใช่เป็นแค่หนึ่งถึงสองฐานแต่ว่างเป็นสิบฐานยี่สิบฐานซึ่งก็มองได้หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็น่าจะสะท้อนว่าฐานกัมพูชานั้นห่วงเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นเพราะฐานไทยเราเอาจริงครับหลังจากแม่ทัพภาคที่สองประกาศไปเลยว่าถ้าเกิดมีการลุกล้ำเข้ามาเขตแดนไทยเราก็ให้ยิงได้ทันทีซึ่งเราก็มีการยิงไปแล้วนะเป็นการยิงขู่เป็นการยิงแบบให้เขมรกลัวก็เลยไม่กล้าเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งครับกรณีทหารบ้านในพื้นที่แนวรบติดกับไทยนั้นยังมีความระทมใจที่ฮุนเซนไม่สนใจโดยเฉพาะเรื่องของทิ้งศพแล้วยังรวมถึงเรื่องไม่จ่ายเงินเดือนสวัสดิการในช่วงการสู้รบซึ่งมีผลต่อสภาพจิตใจของทหารเขมรแนวหน้าเป็นอย่างมากนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นทหารเขมรแดงเก่าที่อยู่ติดชิดขอบชายแดนเลยแล้วกลายเป็นว่าไทยเราก็ฉวยโอกาสจังหวะแบบนี้แหละครับที่ต้องปรบมือให้เลยกับทหารไทยเราทุกนายด้วยนะเพราะว่าหลายจุดครับไทยเราก็มีการเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของกัมพูชา ว่าเขามาอยู่แบบถาวรไหมอยู่แบบไปไปมามาไหมซึ่งบางจุดเนี่ยอยู่กันเพียงแค่ไม่กี่คนไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำนะครับแล้วเราก็ใช้วิธีการลาดตระเวนเข้าไปหากพบว่าฐานกัมพูชาออกจากฐานเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเข้ายึดทันทีเลยแล้วก็มีการวางลวดหนามแบบเสร็จสับพอฐานกัมพูชาย้อนกลับมาเนี่ยมันก็ขึ้นไม่ได้ซึ่งก็ยังยกตัวอย่างมาหนึ่งฐานนะครับเป็นฐานที่ผู้บังคับหน่วยเขมรนั้นสั่งให้ทหารของตัวเองยิงต่อกรกับฐานไทยเราแต่ว่าเขมรไม่ยิงครับโดยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่อยากรบแล้วที่พีคไปกว่านั้นครับยังมีคลิปของฐานเขมรที่มีการตะโกนพูดคุยกับทหารไทยเราว่าไม่คิดถึงครอบครัวเลยเหรอเพราะว่าพวกเขานั้นอยากกลับบ้านกันแล้วซึ่งถ้าทหารไทยไม่กลับเขาก็กลับบ้านไม่ได้แล้วก็ยังมีการบอกอีกนะครับว่าการที่ทหารกัมพูชาถอยออกจากฐานไปแบบนี้อาจจะเป็นการน้อยเนื้อต่ำใจที่ผู้นำฮุนเซนดูแลแต่หน่วย บี เอช คิว ครับหรืออาจจะหักมุมไปกว่านั้นเลยเป็นวิธีการถอยไปรวมกับทหารกลุ่มใหญ่แล้วก็ใช้วิธีการลาดตระเวนแทนที่จะอยู่ประจำฐานแต่เมื่อเขมรถอยไปแบบนี้ครับมันก็หวานปากทหารไทยเราเลยก็เข้ารุกยึดพื้นที่ทันทีซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าพื้นที่ที่เราสามารถยึดได้มันมีระยะทางทั้งหมดเนี่ยเกือบหกสิบโลนะครับตั้งแต่เขาพระวิหารไปจนถึงช่องบกเรายึดได้มากกว่ายี่สิบฐานแล้วเป็นความฉลาดที่เราไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้อาวุธหนักกันเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่รู้กันมันเป็นห่วงของเวลาหยุดยิงไม่อาจจะใช้กำลังหรือว่าอาวุธได้แต่เราใช้สมองครับเมื่อทหารเขมรปล่อยฐานละเลยแบบนี้เนี่ยเราก็เข้าไปยึดเลยทันทีซึ่งก็เหมือนเป็นการสะท้อนให้เห็นเหมือนกันนะว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ของไทยเราหรือเป็นพื้นที่ซับซ้อนเนี่ยทหารไทยเราครับก็จะทำการยึดทุกพื้นที่เลยเพราะฉะนั้นบริเวณปราสาทตาควายก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่หากมีโอกาสที่จะยึดคืนไม่ว่าจะเป็นการรบหรือว่าการเข้าตีเราก็จะเอาคืนแน่ๆนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดจากสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรานะครับที่ต้องบอกเลยว่าเราได้มายี่สิบกว่าฐานมันเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วตอนนี้ก็เหมือนดูสภาพฐานเขมรก็ไม่ค่อยอยากรบเท่าไหร่นะครับดูเป็นการใช้ชีวิตมากกว่าแตกต่างกับฮุนเซนที่อยากได้หลายต่อหลายจุดแต่ตอนนี้ปล่อยทิ้งฐานละเลยตอนนี้ฮุนเซนเหมือนจะยังไม่รู้และก็นายทหารใหญ่ๆยศใหญ่ๆของเขมรก็จะยังไม่รู้เท่าไหร่ว่าทิ้งฐานที่มั่นไปแล้วนะครับอาจจะไปรวมกับกลุ่มฐานใหญ่เลยแต่ก็ต้องลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชาพื้นที่พิพาทพื้นที่ทับซ้อนไทยเราก็ยึดไว้ได้เกือบหมดกับห้าสิบกิโลตามแนวชายแดนและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับมันยังมีรายงานอัปเดตออกมาอีกแล้วกับว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นพลโทอดุลบุญธรรมเจริญเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่สองครับที่เคยบัญชาการเกมรบบริเวณดังกล่าวมาเมื่อปีห้าสี่และเป็นคนยึดปราสาทตาควายได้ตอนนั้นซึ่งก็ทำให้กัมพูชามีหนาวอีกรอบหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอดีตแม่ทัพภาคที่สองนักรบแห่งอีสานใต้จ่อที่จะมาทำการคุมเกมรบเองในห่วงที่สถานการณ์ตามแนวชายแดนยังอ่อนไหวอยู่นะครับทั้งเรื่องของการเปิดปิดด่านและก็เรื่องของการถอนอาวุธหนักการร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบสแกมเมอร์ เขมรก็ยังไม่ได้ลง detail มากเท่าไหร่แล้วกลายเป็นว่าเราจะเปลี่ยนหัวเรือครับเอาคนที่มีประสบการณ์มากขึ้นแบบที่เคยผ่านห่วงกันรบมาก่อนก็เรียกว่าพลโทอดุลนั้นถือเป็นนายทหารนักรบแห่งอีสานใต้แท้จริงเลยที่ได้เคยคุมกำลังพลมาเจอกับเขมรหลายต่อหลายครั้งเลยโดยเฉพาะในปีห้าสี่และก็ได้ปะทะกับทหารกัมพูชาต่อเนื่องสิบสองวันในพื้นที่ปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตอนนั้นก็รับผิดชอบพื้นที่ปราสาทตาควายได้และวางแผนควบคุมอำนวยการยุทธรวมถึงเข้าทำการรบประชิดกับเขมรทันทีถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่เสียเปรียบก็ตามปะทะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนซึ่งการสู้รบครั้งนั้นก็ส่งผลให้ทหารกัมพูชาครับสูญเสียเป็นจำนวนมากจนต้องขอเจรจาหยุดยิงกับไทยเราซึ่งรอบนี้ก็ยิ่งทำให้ฝ่ายกัมพูชานั้นต้องหวั่นเกรงมากยิ่งขึ้นเพราะคือทหารภาคสนามที่รู้จักพื้นที่และก็ยุทธวิธีบริเวณแนวชายแดนเป็นอย่างดีรวมถึงยังมีเครือข่ายสัมพันธ์ทางการเมืองและก็ทหารที่แข็งแกร่งมากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นครับถ้าเกิดมีการรบกันอีกรอบหนึ่งเขมรเละแน่นอนกับรอบนี้เอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับพูดถึงกองทัพภาคที่สองกันแล้วมาพูดถึงชายแดนจันทบุรีตราดกันบ้างในขณะที่ฝั่งตะวันออกของเราเนี่ยก็ยังมีประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามเช่นเดียวกันและล่าสุดกองทัพเรือเองก็ได้ออกมาเปิดเผยความคืบหน้ากรณีการลุกล้ำดินแดนบริเวณบ้านชำรากซึ่งเป็นพื้นที่ของไทยครับตามมาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น และก็อยู่ภายใต้กรอบบันทึกความเข้าใจหรือว่าสัญญา เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นมีการลุกล้ำดินแดนของไทยเราเข้ามาแล้วทางกองทัพเรือนั้นก็ได้ออกมารายงานความคืบหน้าทันทีเลยซึ่งก็เตรียมพร้อมยกระดับทันทีหากว่ากัมพูชานั้นเมินปฏิบัติตามข้อตกลง อาร์ บี ซี และจะลุยรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกลบคูเลตกับสามพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเรามาเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับเป็นฝั่งของเขมรที่มีการลุกล้ำบ้านชำรากเข้ามานะครับแล้วไม่ใช่ลุกล้ำเพียงแค่ปีนี้ปีเดียวหรือว่าเพิ่งลุกล้ำนะแต่ว่าครอบครองอยู่มานานหลายปีเลยครับก็ไม่มีใครกล้าดำเนินการซึ่งฝ่ายไทยเราครับก็มีการทำหนังสือแจ้งฝ่ายกัมพูชาไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือว่ารื้อถอนแต่อย่างใดแล้วมันก็ทำให้รายงานล่าสุดออกมาจากรองโฆษกกองทัพเรือก็มีการกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวครับอยู่ในพื้นที่ฝ่ายไทยตามการอ้างสิทธิ์ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และพอเข้าตรวจสอบครับก็พบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวซึ่งเราก็ประท้วงมาโดยตลอดหลายต่อหลายครั้งเพื่อที่จะให้ทางกัมพูชาออกจากพื้นที่นะครับแต่ก็ไม่มีการออกเลยมันก็เลยทำให้กองทัพเรือของเราใช้ไม้แข็งเลยครับจะออกหรือไม่ออกสุดท้ายครับปัจจุบันตอนนี้กองทัพเรือก็ได้ผลักดันให้ทหารกัมพูชานั้นออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือว่ากลบคูเลตแต่อย่างใดออกโดยดีออกแบบฉับพลันซึ่งเราก็วางกำลังในพื้นที่และก็ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงกันไว้อยู่ถ้าหากคุณผิดสัญญาเมื่อไหร่ก็เตรียมยกระดับมาตรการขั้นต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมืออันนี้เป็นสิ่งที่กองทัพเรือชี้แจงออกมากับกรณีของเขมรนั้นลุกล้ำบ้านชำรากของไทยเรานะครับซึ่งลุกล้ำเข้ามาสามจุดด้วยกันจุดที่หนึ่งเป็นกองร้อยตชดแปดสองห้าของกัมพูชาที่มีอาคารล้ำเข้ามาประมาณสิบห้าเมตรนะครับจุดที่สองก็เป็นแนวคูเลตบริเวณสวนยางซึ่งมีแนวสวนยางของพื้นที่ล้ำเข้ามาประมาณหนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า เมตรครับและก็จุดที่สามเป็นกองร้อยลวหนึ่งซึ่งมีแนวคูเลตล้ำเข้ามาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ของไทยเราเนี่ยประมาณสามสิบเมตรโดยตอนนี้ทั้งสามพื้นที่ดังกล่าวเขมรก็แตกกระบวนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพียงแต่ยังไม่ได้มีการกบคูเลตยังไม่ได้มีการถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปโดยเราก็มีเงื่อนไขอยู่สองข้อนะครับข้อแรกก็ให้กำลังพลของเขมรนั้นออกจากพื้นที่ดังกล่าวโดยทันทีข้อที่สองก็คือจะต้องไม่มีการดำเนินการสร้างหรือว่าขุดเพิ่มเติมและเราเองก็จะติดตามดำเนินการอย่างใกล้ชิดแต่ว่าก็ยังมีรายงานล่าสุดมีคลิปและก็ภาพออกมาเช่นเดียวกันครับที่ฝั่งเขมรนั้นกับฐานจอมมวยครับใกล้กับพื้นที่บ้านชำรากมีการขุดคูเลตวางกระสอบทรายลุกล้ำดินแดนอีกแล้วโดยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับกับฐานประจำการของเขมรกับฐานจอมมวยตรงบริเวณพื้นที่บ้านธรรมดาจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาเองก็กำลังเร่งดำเนินการขุดคูเลตแล้วก็วางกระสอบทรายเป็นแนวยาวต่อเนื่องมาตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสำหรับจุดดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ลุกล้ำนานมากๆซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่แน่ชัดว่าการสร้างแนวคูเลตแบบนี้เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่แล้วก็ต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นจุดที่อ่อนไหวพอสมควรเลยซึ่งเราก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับเพราะมีหลายพื้นที่ทั้งกองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งชายแดนจันทบุรีตราดกองทัพเรือก็ต้องเฝ้าระวังติดตามเหมือนฮุนเซนเนี่ยจะเริ่มเปิดยุทธการก่อกวนเราแบบแนวยาวแปดร้อยกิโลเลยกับสถานการณ์แนวชายแดนตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีการปักปันเขตแดนยังไงก็หนีไม่พ้นยังต้องเจอแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆซึ่งเราก็ต้องเด็ดขาดถ้าเกิดไม่เด็ดขาดเนี่ยมันจะกลายเป็นปัญหาที่เรื้อรังยาวนานมากยกตัวอย่างอย่างเช่นตอนที่เราปะทะกับลาวในพื้นที่บ้านร่มเกล้าหรือว่าเนินหนึ่งสี่สองแปดตอนนั้นเนี่ยก็เป็นแบบนี้เลยยังปักปันเขตแดนกันไม่ได้นะครับยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันอยู่ซึ่งตอนนั้นลาวก็เข้ามายึดเนินหนึ่งสี่สองแปดแล้วไทยเราเองก็ไปแย้งนะครับว่านั่นมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะมันไม่ใช่ของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นในปี สองห้าสามศูนย์ จนต้องมีการปักปันเขตแดนและก็ตกลงกันนะครับพื้นที่ตรงนั้นก็กลายเป็นพื้นที่ห่วงห้ามไปเลยจากเนินหนึ่งสี่สองแปดลาวก็ถอยร่นไปสามกิโลไทยเราก็ถอยร่นมาสามกิโลมันก็เลยทำให้สงบมาถึงทุกวันนี้นะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นกับทางฝั่งของเขมรนะถ้าเกิดเรายังไม่มีการปักปันเขตแดนก็น่าจะยังปะทะกันตามแนวยาวแบบนี้อยู่ซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเขมรจะยอมหรือไม่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแต่ตอนนี้เรายึดได้แบบเสร็จสับและจะยึดแบบถาวรด้วยยังไงรออัปเดตความคืบหน้ากันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เดินจะไหนไปข้อ จำตู้ ไปจอยเจ้ามูถอยទៅ ចង់ឲ្យចូលទៅថយទៅថយ เออทำไมเอาโจมู เอาโจទៅមិនបាន เอาโจมูไอ้เจียน ไอ้จูนจะทำไมอ่ะ อ่ะ อ่ะ มือเด้อมือมือมืออ่ะมือ ไอ้เจียนมือไอ้เจียนมือเอามันไม่ได้มันอะไรสบายโจตัวมือ